ครับยักษ์เขียวครับได้เขี่ยเริ่มเกมก่อนครับลองเลยครับครับ ตั้งเตะครับจากปากประตูครับของ Invisible ครับเล่นสั้นๆครับมาที่ เอครับ หยอดเข้าในครับตัดได้ครับเบสเอครับ ขอให้เบสครับ แต่เบสนี่ดันสูงมาครับพาบอลกระชากไปเองครับเบสตั้งป้อมครับ ดีจะให้เอ็มเตะยังฉลับครับ บอลยังไม่ออกครับมาที่เบสครับ ส่วนกับเจ้าบิ๊กครับย้อนมาที่เอฟครับเอฟตั้งป้อมยิงเลี่ยนๆแล้วลูกนี้แม่รับกระชอกครับ ต้องเคลียร์ทิ้งครับ เป็นลูกเตะมุมครับทางซ้ายครับของยักษ์เขียวครับ โดยเบสครับ หยอดมาแม่แล้วได้โหม่งครับเอกครับ สอดขึ้นมาโหม่งได้ดีครับ บอลนี้ข้ามคานครับ เก็บได้ครับแถว2แล้วจับลงครับตู้เปิดมายังติดเบสครับโหม่งไม่ผ่านตู้ครับ แค่นี้ครับ แกไวครับมาตั้งที่ตู้นี่ครับ วางข้ามฟากครับมาให้เอครับเอวิ่งดีครับ เอครับเอวิ่งดีครับกระชากหนีทางซ้ายครับดวลกับเจ้าเอครับตัดเข้าในขึ้นมาแม่โบสครับล้มตัวแปรลูกนี้วางเท้ายิงไม่ดีครับ นี่ครับ จังหวะตะลุยไปของเอที่ครับไหลมาให้โบสครับยิงไม่ดีต้องขอโทษเพื่อนนิดนึงครับ ขึ้นเกมกันต่อครับของยักษ์เขียวครับ เป็นในช่วงต้นครึ่งหลังครับ เบสครับมาที่โตโต้ครับ ไร้รอยต่อครับ พอเต็มผืนนะ หลับเต็มตื่นครับด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ เข้ามาครับนี่ครับโตโต้ครับ ดึงบอลหลอก คืนครับ ให้กล้องครับ ตั้งทีเบสครับแหมตู้นี้บีบเร็วครับ โตโต้ครับจ่ายได้สวยครับเอ็มทะลุช่องครับนี่ครับคู่แฝดในแดนหน้าครับแล้วแม่โดน
To make me jealous
เกี่ยวครับ
because he was totally texting me
ส่วนทางด้านของเบิร์ดครับ
I don't know if it's a booty call or not.
เกี่ยวด้านหลังครับได้ฟาวล์ครับของยักษ์เขียวครับแม่นี่ครับลุ้นจากลูก set piece นี่ครับ อยู่ที่ลูกบอลนี้หมายเลข11ครับโตโต้ครับ เล่นลูกสูตรมาเบสยิงลูกนี้โอ้โหแม่ ลูกยิงนั้นแรงมากเลยครับแต่ว่าไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
Let me take a selfie.
เปิดหน้าเท้าสกัดออกมาครับยังได้ทุ่มเลยฮะ ของยักษ์เขียวครับ นี่ครับต้องใช้ผู้รักษาประตูขึ้นมาเล่นเกมช่วยครับเป็น ลิเบโร่ตัวสุดท้ายครับยังกับฟุตซอลเลยครับ สายเข้าในครับเอฟยังได้ครับ ด้านซ้ายมีเติมครับยังไม่ให้ครับแล้วคืนครับด้านซ้ายครับให้เอกครับ เบสครับ จะพลิกหนีเอาแล้วโมดตัดได้แล้วยังได้ครับเท้าไหลมาเอ แต่เข้าซ้ายยิงลูกนี้เอาแล้วแต่นี่ครับ
I don't know if I should go
รับไม่อยู่ครับ <laughs> กล้องครับ
Be. I want to be clever. How about
เป็นทางด้านของ
#lit?
ยกเครดิตให้เอไปเลยครับ
Do you think I should
ขึ้นนำอีกหนึ่งลูกครับ Invisible ครับ3-0ครับ ยักษ์เขียวครับ
Let me take a selfie.
ก็ยังมีเวลาครับ ต้นครึ่งหลังครับ เอ็ม ยังได้ทุ่มครับ
Wait, pause.
ถูกโดยโตโต้ครับ
Selfie. What a creep. Is that guy sleeping over there?
โดนประกบ2ครับเอ็มคืนให้โตโต้ครับ
Shoes on? That's
ตู้นี้แค่ขยันครับลงไปไล่ครับเอ็ม
fake model. She definitely bought
เอา แล้วตัดได้ครับบิ๊ก speed มาบิ๊กนี่ไวกว่าครับ ยิงไวแล้วสวนลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับ ทางด้านของกล้องนี้ผู้รักษาประตูของยักษ์เขียวไม่อยู่ครับแต่บิ๊กนี่ยิงไม่ตรงครับ ไม่ได้ประตูครับ
Jason just texted.
โอ้โห บิ๊ก
I guess I'll take a good selfie.
ถ้ายิงได้ จะสวยงามเลยครับบิ๊กครับยิงไม่ตรงครับ โตโต้ครับตะลุยมาแล้วสกัดขึ้นมาครับเอ แต่ในทุ่มครับของยักษ์เขียวครับ นี่ครับเกมมันบีบครับไอ้กล้องนี้ต้องขึ้นมาครับเอาแล้วทุ่มไม่ดีตู้ตัดได้แม่จังหวะสุดท้ายครับไปยิงยังติดบล็อกครับ กล้องครับ ทำหน้าที่เป็นทั้งผู้รักษาประตูครับเป็นทั้ง กองหลังตัวสุดท้ายครับ มาที่บิ๊กครับตั้งป้อมครับยัดมาลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ครับลูกยิงครับของบิ๊กครับ แกชอบแบบนี้ครับโล่งๆไม่มีประตูนี่แกไม่เอาครับแกเอาแบบมีคนเซฟครับ แหมเขาซัดลูกนี้ต้องบอกว่าเด็ดขาดครับเสียบสามเหลี่ยมเสาสองเข้าไปครับแหมสุดสวยครับบิ๊กลูกนี้ครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับ ส่งนักเตะ ลงไปครับ จาก SCG เมืองทองครับ เป็นด้านขวาครับโตโต้ครับ แล้วจ่ายมาติดได้ครับโบ๊ทไหล มาที่เชาครับเชามาตู้ครับ ตู้ตั้งป้อมหยอดมาเปิดแปรลูกนี้ไม่โดนครับแม่ดีเจเชาเชาครับแปรด้วยซ้ายครับวืดครับ แม่ จังหวะหยอดไปนี่สวยแล้วครับตู้ครับหยอดพอดีเลยครับแม่แต่จบไม่ได้เองครับ เปลี่ยนหรือเปล่าครับ เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวก่อนครับ ตู้ครับออกมาพักครับชาร์จแบตครับ ลุยขึ้นมาต่อครับยักษ์เขียวครับ เบนิส ดันมาทางด้านขวาครับล็อกเข้าในครับไหลสั้นๆครับ ตัดได้ครับอินวิซิเบิลครับแล้วจะสวนครับพอตัดได้ก็สวนขึ้นมา3-2ครับโบ๊ทพาวอนเข้าในขวางไปครับชาวมีเวลาครับตั้งป้อมซันลูกนี้ยังติดบล็อกครับแหมกล้องครับออกมาปิดมุมได้ดีครับแล้วจะสวนเร็วลูกนี้
Armani. When
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับของยักษ์เขียวครับ
Do you prefer his Rolex or his motherfucking pretty face? Club on the floor, I want some more. I'm waiting for a sign.
มาที่เอฟครับ เอครับคือให้โตโต้ครับ ขวางมาด้านขวาครับเบส
But will you really love me?
ยัดมา ได้แปะข้ามผ่านเงียบแม่เอฟครับ แหมยังจบไม่ลงครับ
iPhone, no Droid, but I do have something special.
คู่ต่อไปนี้เตรียมตัวได้เลยครับ ดีมทีมครับเจอกับเบิร์ดโซนครับมาถึงสนามก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยครับ ดีมทีมกับเบิร์ดโซนครับคู่ที่4ครับ
I'm black from the waist down.
Put your hands down, slide your hands, baby.
ตั้งเตะขึ้นมาครับของยักษ์เขียว
Down, slide.
ขึ้นทางขวาโดยเบสครับขอสั้นๆครับให้เอฟครับแม่
Put your hands down, down, down.
มาที่เบสครับ
And his family found
ย้อนให้เอ็มครับ
condoms in his face.
ตัดมาแม่นี่ไม่มีใครครับ
On the rise, you love to
เดี๋ยวจะสวนเร็วขึ้นมาเลยครับของ Invisible ครับ
motherfucking pretty.
แม่แล้วเฟิร์สครับดันสูงขึ้นมานี่
I'm waiting for a
จับบอลไม่อยู่ครับ
expensive vodka straight to VIP, no line. I've got to grab your attention, locked on your sex appeal.
ขึ้นเกมกันต่อครับของยักษ์เขียวครับเอครับ
I don't have nothing to steal.
เอ็ม
No Gucci, no
นี่ครับคู่แข่งรู้ใจครับเอฟคืนให้เบสตั้งป้อมยิงลูกนี้ฉลับครับเคลียร์ทิ้งขึ้นมา
no yacht, no sweater with
โบสดวลกับเอกครับเอก
no platinum
บังลูกนี้กล้องต้องเคลียร์ครับเคลียร์มาแล้วมาตกถึงเอ็มครับเอ็มรอเพื่อขึ้นเติมครับไหลมาที่เบสครับด้านขวาครับคืนให้เอฟซัดลูกนี้เราเรียบร้อยเลยครับมาไล่ขึ้นมาครับหนึ่งลูกครับแหมลูกยิงเลยต้องว่าสุดสวยเลยครับจากเอฟครับ แหมยิงนี่เสียบสามเหลี่ยมเข้าไฟครับแหมเด็ดขาดครับ1-0 ยักษ์เขียวไล่ขึ้นมาครับเปลี่ยนตัวครับของ Invisible ครับ ส่งตู้ครับ นักเตะที่ฟิตที่สุดในสนามครับ แหม Invisible นี่เปลี่ยนครบ5คนแล้วครับ ได้เคลียร์ใหม่ครับเปิดเกมใหม่ครับรอฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับเมื่อกี้ยังเปลี่ยนตัวอยู่ครับ ลูกเขี่ยกลางที่สามารถยิงได้เลยนะครับ โดยบิ๊กครับ บิ๊กนี่ก็ซัดไปหนึ่งลูกครับให้ Invisible ครับสุดสวยเลยครับเสียบสามเหลี่ยมครับนะ ทางเตะครับของยักษ์เขียวครับขึ้นเกมทางซ้ายครับให้โตโต้ครับ วางมาด้านขวาครับให้ เบสครับ คืนให้เอกครับ เอ็มครับ โตโต้เปิดฉลับครับ แกจะฟิตไปไหนครับสู้ให้แก วิ่งทุกลูกครับฟิตจริงๆครับ มาที่เอ็มครับ โดนประกบติดครับพลิกบอลแล้วแหมปั๊มบังกันอยู่ยังได้ครับเอ็มครับแล้วจ่ายคืนไม่ดีครับ Invisible จะตัดได้ครับขึ้นมา3-2ครับตีด้านขวาครับ คืนมาแล้ว ไม่แม่นครับ เอ็มดวลกับบอลครับข้างหลังนี้ไม่เตะครับ ทุ่มมาที่ตู้ครับ ไหลหลังมาได้สวยครับบอล กระชากไปลูกนี้ครับแม่ น่าจะเป็นไหลต่อไหลครับ เล่นเร็วครับมาที่ เอ็มครับคืนตรงกลางครับเบส ล็อกหลบมาสองคนได้สวยครับแต่ข้างหน้าก็ยังกองหลังของอินวีก็ยังเต็มอยู่ครับจะแต่นี้แล้วโดน กระแทกครับนิดหนึ่งครับได้ฟาวล์ครับฟรีคิกครับของยักษ์เขียวครับ นี่ครับยักษ์เขียวต้องเน้นแต่ลูกฟรีคิกนี่แหละครับ อยู่ที่ลูกบอลนี้ทั้งเอ็มทั้งเบสครับ เอ็มครับ ลูกนี้ครับบรรจงยิงครับ บอลมันข้ามคานออกไปครับ ถ้าต่ำกว่านี้นิดนึงได้ลุ้นเลยครับ ผู้รักษาประตูนี้เทไปอีกเสาหนึ่งแล้ว แล้วตัดได้ครับเอ็มตั้งป้อมยิงเลยครับยังข้ามคานครับ ยังกดไม่ลงครับ ตั้งเตะครับของอินวิทครับ ยอดมาโหงได้ครับเอกมาที่เอ็มครับ โตโต้ครับ มาเอ็มครับ เอฟ พลิก อย่างปั๊มบอลกันอยู่ครับ แล้วโดนซ้อนสองครับ อินวีครับตัดได้ครับ โบ๊ทครับไหลขึ้นทางขวาครับมีเวลาครับ แม่ก็ออกมาเลยแล้วเปิดเข้ามาแล้วยิงไม่ตรงครับ ตู่นี่เสียดายครับสลบไปเลยครับ โบ๊ท ยิงไม่ตรงแล้วยักษ์เขียวสวนขึ้นมาครับอยู่ที่เอ็มครับ จะเคาะเข้าในเบสตะลุยยังไม่ผ่านครับบิ๊กนี่สกัดออกข้างครับเล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับได้ทุ่มครับ ทุ่มคืนมาครับให้โตโต้ครับ โดนประกบเร็วครับอินดิสเบิลก็ไล่เร็วครับมาที่เบสครับของยักษ์เขียวครับ จะแตะหนีครับดวลกับบอลครับ ตัดลูกนี้ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับน่าจะเป็นที่เสียบอลล้มไปเองครับแล้วเบสตัดเข้าในมาแล้วจ่ายสั้นครับ กองนี้ขึ้นสูงมาแล้วครับมาที่ตู้ครับเก็บบอลลงครับ จะล็อกหนีไม่ผ่านเอกครับบังอยู่ครับ เราไปโดนต่อจากด้านหลังครับได้ฟาวครับของยักษ์เขียวครับ พอขึ้นมาครับอยู่ที่เอ็มครับลุยกันต่อครับของยักษ์เขียวครับมาที่โตโต้ครับ ถ่ายด้านซ้ายครับเบสนี่ดันไปทางซ้ายครับคืนมาให้เอ็มครับโตโต้ครับมีเวลาตั้งป้อมครับแล้วซัดลูกนี้ยังติดบล็อกครับ แปคืนมาที่เสาสองครับเอฟจะเก็บลงได้ครับพลิกมาสวยครับ แหวกมาเอฟให้เอ็มมาที่เบสครับ แต่เอฟยิงลูกนี้ยังตรงครับแม่ ขึ้นเกมกันต่อครับของ Invisible ครับ โบ๊ทครับ คืนครับให้บอล ซ้ายครับยิงยังติดครับ ตัดเข้ามาสวยครับมาตู้ครับมีเวลาครับเน่งๆจะชิปลูกนี้ไม่ผ่านครับติดครับ แล้วยิงแล้วเรียบร้อยไปเลยครับแม่ ดู เอกครับ หยุดเวลานิดนึงครับ ดู น่าจะเป็นแว่นตาครับ ของเอกครับบอลนี้ไปโดนที่แว่นตาครับแกก็ไม่สนใจบอลครับ แกมองแต่หาแว่นตาครับ เลยโดนยิงครับเดี๋ยวหาช่วยกันนิดนึงครับ เลยมันก็ใสๆอะไรครับ นี่ครับเป็นการโชว์ศิลปะการเดาะบอลครับ โดยเจ้าบอลครับ ทำได้ครับไม่มีคนเข้าไปแย่งครับ เดี๋ยวเสียทุ่มให้กับยักษ์เขียวครับ คืนมาครับให้โตโต้ครับตั้งป้อมครับไหลให้เอ็มครับทางขวาครับคืนมาโตโต้ครับเลี้ยงแบบไปถึงเส้นหลังครับเปิดเข้ามาจะได้ซัดดาบสองลูกนี้มาถึงผู้รักษาประตูครับ รับจากเท้าเลยครับเราเล่นเร็วขึ้นมาครับให้โบ๊ทครับ โบ๊ทครับถ่ายด้านขวาครับ วางมาให้ตู้ครับตั้งป้อม คืนมา ได้แฟร์แล้วเรียบร้อยครับแม่ นี่ครับมันง่ายไปหมดเลยครับอินวีครับ คู่ต่อไปนี้เตรียมตัวได้เลยครับดรีมทีมครับเจอกับเบิร์ดโซนครับ แหมแล้วก็หมดเวลาครับ เชิญนักเตะครับทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ แหมนี่ครับจังหวะ กระทบกระทั่งกันบ้างครับในเกมครับจบเกมก็จะไม้จะมือครับขอโทษกันไปครับเป็น3แต้มครับของ Invisible ครับ แหม เป็นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นี่ครับจบเกมก็เกมจบก็จบกันไปครับไม่มีติด ใจอะไรกันครับ ยังไงต้องขอบคุณนะครับทั้งสองทีม